ช่อง เจ็ด เอช ดี ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่ที่ตรวจพบว่าเป็นโรคกระดูกสันหลังคด มีแนวทางการรักษาอย่างไร ไปฟังคำแนะนำจากหมอผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ โรคกระดูกสันหลังคดในผู้ใหญ่ต้องรักษาอย่างไรคะ
ครับสำหรับการรักษาในผู้ใหญ่ที่มีกระดูกสันหลังคดนะครับก็จะแบ่งได้เป็นกลุ่มที่รักษาด้วยการผ่าตัดและไม่ต้องผ่าตัดนะครับซึ่งคนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ต้องการการผ่าตัดนะครับ การรักษาโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะทำเพื่อลดอาการเช่นอาการปวดนะอาการชาหรือว่าร้าวลงขาทำให้เดินได้ไม่ดี ซึ่งจะใช้โดยการรักษาด้วยการใช้ยาการทำกายภาพบำบัดการออกกำลังเพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงกับปกติได้มากที่สุดนะครับ
แนวทางการรักษากรณีไม่ผ่าตัดทำอย่างไรคะ
ซึ่งจะทำได้โดยอันที่หนึ่งคือการใช้ยาเพื่อลดอาการปวดหรือลดอาการชาร้าวลงขาซึ่งยากลุ่มนี้ไม่ได้จำเป็นต้องกินตลอดเวลานะครับถ้าไม่มีอาการปวดก็สามารถหยุดได้ อันที่สองคือการทำกายภาพบำบัดก็จะเป็นการช่วยลดอาการปวดได้ดีเช่นกันอาจจะเป็นการใช้ความร้อนเพื่อประคบนะครับหรือมีการนวดเบาๆซึ่งสามารถทำได้การใช้อุปกรณ์พยุงหลังก็อาจจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้สามารถใช้ชีวิตได้ปกติมากขึ้น การออกกำลังกายซึ่งเป็นอันที่สำคัญมากที่สุดนะครับซึ่งเราจะเน้นในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณสะโพกและต้นขา รวมถึงเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าท้องและหลัง สำหรับผู้ป่วยที่ไม่ได้จำเป็นต้องรับการรักษาด้วยการผ่าตัดเรายังสามารถให้ใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีความระมัดระวังมากขึ้น เช่นการก้มหยิบของการนั่งหรือการยืนเป็นเวลานานๆซึ่งเป็นเป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมเหล่านี้ก็จะสามารถทำให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้นะครับ
หากทำการรักษาโดยการผ่าตัดเป็นอย่างไรคะ
สำหรับวิธีการผ่าตัดสิ่งที่เราจะทำก็คือการทำช่องเส้นประสาทนะให้กว้างขึ้นนะลดการกดทับ การใส่เหล็กเข้าไปดามและเชื่อมกระดูกเพื่อลดอาการปวด แต่ความมากน้อยของการผ่าตัดเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับอาการของคนไข้และการพิจารณาของแพทย์นะครับภายหลังการผ่าตัดเราจะกระตุ้นให้ผู้ป่วยลุกยืนลุกเดินประมาณสามวันหลังจากนั้นเมื่อกลับไปบ้านแล้วเราก็อนุญาตให้ผู้ป่วยใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับ
นอกจากผู้ใหญ่แล้วยังมีเด็กและวัยรุ่นที่มีปัญหากระดูกสันหลังคด สัปดาห์หน้ามาติดตามกันต่อ แล้วพบกัน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน